เหรอว่าจะตามหา PTR เจอ
เราแน่ใจนะว่าความพยายามของเราเนี่ยจะต้องส่งผลอะไรสักอย่าง
ไม่อยากจะเชื่อเลย
แสดงว่าเมฆเชื่ออยู่
เผื่อว่าเรื่องงานอาจจะยังเชื่อได้อยู่ ยังไงเราให้เวลาพอ 24 ชั่วโมง ไม่ได้ไงก็บอก เราจะได้เข้าไปคุยกับบริษัทใหญ่ให้
เราจะทำให้ได้
สู้ๆแล้วกัน เราไปก่อน
เดี๋ยวก่อน เมฆจะไปไหน ไม่คิดจะไปส่งเราหน่อยเหรอ
เราฝากเอารถไปเก็บหน่อย เรามีที่ต้องไปต่อ อย่างที่เนสบอก เรามีผู้หญิงของเราอยู่แล้วนะ
ที่เมฆเคยถามเราว่า เราทำแบบนี้กับทุกคนหรือเปล่า เราบอกเมฆเลยนะ เราบอกเลยว่าไม่ เมฆเป็นคนแรกที่เราทุ่มเทแล้วก็จริงจังให้ขนาดนี้ ถึงเมฆจะไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะทำให้เมฆเชื่อเอง ทุกเรื่องเลย มันต้องมีสักทวิตดิที่บอกว่าเธอเป็นใคร เข้ามาเลยค่ะ แหมมายังไม่นอนอีก
อ้าวแล้วลือทำไมยังไม่นอนล่ะ นอนดึกๆระวังหน้าเหี่ยวหาผัวไม่ได้นะ <laughs> นี่ ถ้าอาม่าตายก่อนนะอาม่าก็คงนอนตาไม่หลับแน่ๆเลยอ่ะ
ตายเตยอะไรอ่ะม่าไม่พูดอย่างนี้สิ แต่พลอยทำงานอีกแป๊บเดียวก็นอนแล้วไปมาเราไปนอนกันเถอะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลือต้องกินนมให้หมดนะแม่ลือสั่งมา
แหมขอแม่เอาขึ้นมาให้จะได้มาสองพลอยใช่ไหมล่ะ ไปนอนเดินดีๆนะ
เราฝากเอารถไปเก็บหน่อย เรามีที่ต้องไปต่อ อย่างที่เนสบอก เรามีผู้หญิงของเราอยู่แล้วนะ
ก็เพราะว่าอยากมีผัวไงถึงได้พยายามขนาดนี้ แต่คนที่อยากได้ให้เป็นผัวเนี่ยดันออกไปกับสาวอยากรู้นักว่าสาวของแกเนี่ยจะสวยแค่ไหนกันเชียว
อาทิตย์จะส่องแสง